สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เพื่อนร่วมเดินทาง วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับผม เมื่อคืนเนี่ยผมไปนอนแถวแถวคลองมะเดื่อ อากาศเย็นมากเมื่อคืนเนี่ย มันมีพายุเข้าอ่ะแต่มันไม่มีฝนหรอก ลม แล้วก็หนาวมากลมแรงแล้วก็อากาศอย่างเย็นเลยเมื่อคืนเนี่ย อากาศเย็นมากนอนสบายเลยเมื่อคืนเนี่ย แล้ววันนี้เป็นวันที่ผมจะเดินทางกลับ ผมจะกลับบ้านแล้ว แต่ก่อนที่จะกลับเนี่ยนึกขึ้นได้ว่ามีที่หนึ่งที่อยากจะไปแต่ยังไม่เคยไปสักที ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะถึงทางเข้าอ่างเก็บน้ำแล้ว ก็เห็นแต่เขาถ่ายลง TikTok ถ่ายโพสต์ลงใน Facebook เห็นว่ามันสวยดี ก็มีโอกาสแล้วก็อยากจะแวะมาถ่ายรูปเช็คอินซะหน่อย อ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ยอยู่ห่างจากที่พักของผมเนี่ยประมาณ9กิโลนี่เห็นป้ายแล้วอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ก็ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะกลับเลยแหละแต่เวลามันเหลือเยอะ ก็เลยลองหา ที่ จะถ่ายรูปเช็คอิน ก็เลยไปเปิดดูในโน้ตเก่าๆที่เคยบันทึกไว้ว่าอยากจะมาเนี่ย ปรากฏว่ามันมีที่นี่ด้วยก็เลยลองแวะมาเลย สารภาพตรงๆเลยครับว่าไม่เคยดูรีวิว อะไรมาก่อน หมายถึงว่าไม่เคยดูรีวิวช่องอื่นๆที่เขามาเที่ยวอ่ะ ก็จะเคยดูแต่แบบว่าโพสต์ทาง Facebook ที่เขาถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ กับถ่ายวิดีโอลง TikTok นิดๆหน่อยๆ ไม่เคยไปดูว่าเส้นทางอะไรมันเป็นยังไงมาตาม Google Map อย่างเดียวเลย ก็ถ้าใครจะมาเนี่ยก็ปักหมุดมาตาม Google Map ได้เลยอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ตอนนี้เรามาถึงแล้วอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ย ก็ผมก็ไม่เคยมานะ เดี๋ยวจะลองเลี้ยวไปตาม Google Map นี่แหละ ไม่เคยดูรีวิวอะไรทั้งนั้น ไม่เคยมาด้วย โอ้เฮ้ยตรงนี้ชันเอาอยู่ชันเอาเรื่องอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ บรรยากาศร่มรื่นดีนะ เฮ้ยสวย เฮ้ยสวยสวยสวยทุกคน บรรยากาศสวยอยู่ เดี๋ยวผมจะขี่เลาะไปทางนี้เลย โอเค ใช้ได้ใช้ได้ บรรยากาศสวย วิวดีอ่ะ เดี๋ยวผมจะขี่ เลาะยาวไปตามถนนนี้เลยนะ ไปดูว่ามันจะไปสิ้นสุดอะไรยังไง ฝั่งนี้เป็นเหมือนแบบแห้งๆแล้งๆแต่ฝั่งนี้เป็นอ่างเก็บน้ำอ่ะ มันก็จะชุ่มชื่นหน่อยสวยดี ช่วงนี้ตอนที่ผมมาเนี่ยเป็นตอนเที่ยงนะเกือบๆจะบ่ายโมงละ เฮ้ยบรรยากาศดีอ่ะชอบอ่ะสวยอ่ะ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆเลยไม่รู้ว่าทางมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนอะไรยังไง แต่บรรยากาศดีมากข้างหน้านี่เป็นทางถนน ขับสบายๆเลยนะ โอ้บรรยากาศดีอ่ะ สวยอ่ะมาเหมาะกับการมาแบบมานั่งปิกนิกช่วงเย็นๆ ถ่ายรูปเช็คอินสวยๆอากาศมันแดดออกก็จริงนะทุกคนในกล้องอาจจะเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะมันมีแดดออก แต่ว่ามันไม่ค่อยร้อนนะมันมีลมพัด อาจจะเป็นเพราะด้วยช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาวหรือเปล่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนธันวาเอ้ยไม่ใช่เดือนธันวาแหละถูกแล้วเบอร์แล้วผม เป็นช่วงเดือนธันวา อากาศก็จะเย็นๆหน่อย ไม่รู้ว่าทางมันจะไปสิ้นสุดอะไรยังไงนะผมก็ไม่เคยมา ไม่เคยดูรีวิวด้วยไม่เคยดูใน YouTube ช่องอื่นมาก่อนเลย ลองเลี้ยวไปทางนี้ดูแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดอะไรยังไง โอ้ทางนี้สุดทางแล้ว ไม่ไปดีกว่ามันเป็นดินลูกรังอ่ะ สุดทางแล้วไม่ไปดีกว่ากลับทางเดิมดีกว่า ย้อนกลับไปทางที่เราขี่มาเลียบอ่างเก็บน้ำห้วยปรือดีกว่า ขี่มาจนสุดทางก็ ไม่มีอะไรนะเป็นดินเป็นลูกรัง ย้อนกลับไปทางเดิมดีกว่า นี่คือทางที่เราเข้ามา บรรยากาศดีนะทุกคน เนี่ยถ้าเป็นแบบช่วงเย็นๆมาขี่รถมาจอดตรงนี้แล้วนั่งปิกนิกเนี่ย โหบรรยากาศใช้ได้เลยนะทำเล่นไปนะ ดูดิ ชิวๆแต่เสียอย่างเดียวตอนที่ผมถ่ายอยู่นะตอนเนี้ย มันคือตอนเที่ยงไง จะบ่ายโมงอยู่แล้วเนี่ย บรรยากาศสวยบรรยากาศชิลใช้ได้เลย เนี่ยนะถ้าใครมากับเพื่อนมากับแฟนนะ มาถ่ายรูปเช็คอินสวยๆลง Facebook เนี่ยโอ้โห รับรองมีคนอิจฉาแน่นอน
ออกเดินทางแม้ ก้าวออกไป จนไปใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และเปิดใจให้แสงตะวั ออกเดินทางด้วยหัวใจและความฝัน สู้กับปัญหาที่มากมาย ไม่เคยกลับเส้นทางที่เดินมา ยิ่งท้อแท้ก็ยิ่งก้าวไป ได้มาเจอเพื่อนร่วมเดินทางใหม่ๆที่มาเก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทาง
ก็บรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะตอนนี้ตอนเที่ยงแหละ แดดก็กำลังเปรี้ยงเลย แต่ว่าบรรยากาศดีนะทุกคน น้ำนี่เต็มอ่างเลยโอ้บรรยากาศดีอะถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเลยแบบมาจอดรถเล่น มาแบบปิกนิกกันอยู่แถวนี้ จอดรถปิกนิกกันนั่งเล่นสบายๆชิวๆบรรยากาศอย่างดีเลยโอ้ถึงมันแดดมันจะออกก็จริงอะแต่มันมีลมมันเย็นนะทุกคน บรรยากาศอย่างดีเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ก็บรรยากาศก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ บรรยากาศดีมาก สบาย แดดมันออกก็จริงนะ แต่ว่ามันมีลมมันเย็นสบายดีแต่จะบอกว่าบรรยากาศชิวๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่ออกมาขับรถเล่น ถ้าไม่ออกมาผจญภัยก็ไม่ได้เจอหรอกครับผม นี่บอกเลยนะ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยสัก4 โมง5 โมงเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นโอ้โห บรรยากาศใช้ได้เลยนะทำเล่นไปนะ มาปิกนิกมานั่งเล่น ชิวๆสบายๆ ก็สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้ว ก็เป็นทางผ่านกลับบ้านพอดีก็แวะมาครับผม บรรยากาศดีมาก ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วยู